เรามางาน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เรามาเชียงรายวันนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นไปเที่ยวในจังหวัดเชียงรายนะคะ เราก็จะไปกินนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือคุณเอ๋ค่ะ สาขาเชียงรายเขาเป็นแฟนเพจเรานะคะ เราก็เลยจะมาอุดหนุนเขา เอามานั่งเด็กขามเธออีพออีแม่ อันนี้ยืนอยู่ตรงนี้มาสองชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ข้ามเลยนะคะ <laughs> โอเค let's go เอา ถึงแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือคุณเอ๋สาขาเชียงราย สวัสดีค่ะ คนไหนพี่เอคะ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้มาดูสภาพการเข้าถ้ำของเราเมื่อวาน มาอุดหนุนค่ะ มาอุดหนุน โอเคค่ะ หลังจากเมื่อวานนะคะ เราไปเข้าถ้ำมา เราก็นึกว่าเราจะไปไหนต่อไม่ได้ แล้วเราก็คิดว่าเราคงจะไม่ได้มากินอะไรในเชียงราย เนื่องจากว่าเราน่าจะนอนจนกลับเนาะ นี่นะคะ เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือมีก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยำก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำใสกินยังกินยังอาจจะเอายัง เออกินเอสม่วง ค่ะ มาแล้ว ว้าว ปาด โอ้ย
ครับผม
เส้นเล็ก อ่ะ มา แจกอุปกรณ์
โอเค พร้อมนะคะ นับหนึ่งสองสาม อ่า เรียบร้อยค่ะ
หนึ่งวิวิชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็นไงบ้าง
อร่อย ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
ถ่ายรูปฟรีนะ ถ้าโอกาสหน้าไม่มีแล้วนะ ขอบคุณครับ
พี่เฮไม่เอาออกเหรอ ไม่เอาออกเหรอ
ไม่ออก
อ๋อเหรอ
ตากมันเปียก
อ๋อ มันเป็นวิธีตาก <laughs> โอเค เราพร้อมไปต่อกันที่วัด ร่องเสือเต้น
ใส่ถุงเท้าระวังลื่น กรุณา
มา
อ่ะ ถ่ายรูปกันที่วัดร่องเสือเต้น
นะ
รู้ไหมว่าเป็นวัดร่องเสือเต้น
ไม่รู้ ต้องถ่ายมุมกว้าง
<laughs> ข้างหน้าไหม พระอุปคุตใช่ไหม นั่นคือพระอุปคุต นี่ รู้สึกมีความรู้ <coughs> ความสามารถด้าน พระพุทธศาสนานิดหน่อยนะคะ ก็สวยงามมาก วันนี้นักท่องเที่ยวก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ใส่เกิบมา เอาสิ ถ่ายรูปกันกลางถนนกันไปเลยทีเดียว ฉันชอบโกโปรนี้จังเลยอ่ะ
อ่ะมา เห็นไหมสายที่ฝั่งนี้
มาวัด
ถือไว้เลยหนูถือไว้เลยก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้
มามาวัดแต่งตัวเหมือนแบบอยู่ตลาดมากตอนนี้ คือคิดยังไงไปซื้อชุดเขียวลายหัวใจมาในนี้เราไหว้พระประธานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินไปบริเวณด้านหลัง ดูซิว่าด้านหลังมีอะไรน่าจะเป็นพระธาตุหรือเปล่าฉันไม่แน่ใจนะคะ Blue Temple จะไปหลายที่มาก ซึ่งอยู่ในงบประมาณ สามร้อย บาท ก็คือกินข้าวไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ บาทเมื่อกี้ เหลืองบอีก ห้าสิบ บาท ทำบุญไปแล้ว หนึ่งร้อย บาท ติดลบ ห้าสิบแล้วค่ะ <laughs> ข้างหลังคือเจดีย์การมาเชียงรายในครั้งนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ plan อะไรเลยนะทุกคน
ก็พอบ่ได้ plan นี่แหละค่ะ ก็เลยไปเรื่อยๆอยากไปไหนก็ไปจอดไหนก็จอด
พอได้ยังอ่ะ
จากวัดร่องเสือเต้นทีมงานอยากไปวัดร่องขุ่นค่ะ ก็จัดไปเลยสิคะแต่วันนี้แดดร้อนมาก เราจึงจัดทริปเที่ยวชมวัดร่องขุ่นแบบรอบนอกเพราะนักท่องเที่ยวเยอะบวกกับความร้อนเราจึงชมบรรยากาศรอบๆแทนค่ะ ก็สวยไม่แพ้ใครเลยค่ะ ว้าวมากเลยทีเดียวนี่แค่รอบนอกนะ ส่วนใครอยากดูด้านในมาเองเด้อ เนื่องจากวันที่เราจัดทริปกันนั้นนะคะ ตรงกับช่วงฤดูหนาวแดดออกที่หนาวไม่ออกออกแต่แดดค่ะ ออกไปทางร้อนค่ะคุณผู้ชมคะเดียนรู้สึกคอแห้งเหลือเกิน อยากจะกินอะไรเย็นๆหน่อยแต่ก็ไม่อยากไปคาเฟ่อะเพราะว่าไม่ค่อยชอบดื่มกาแฟนะคะนึกได้ว่าเชียงรายเขาปลูกส้มค่ะ เพื่อนที่เชียงรายจึงแนะนำให้ไปที่สวนส้มธิดาผาหมี เราก็รีบบึ่งรถไปทันทีแล้วก็ไปเจอกับเจ้าของสวนคนสวยผู้ครอบครองสวนส้มขนาดใหญ่ของเชียงรายเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้พี่เขาว่างก็เลยพาเราชมสวนแบบใกล้ชิดที่ร้านนั้นมีน้ำส้มสกัดเย็นแล้วก็เค้กส้มให้เราได้กินฟินเวอร์อร่อยมากเธอเอ๋ยแถมยังได้ถ่ายรูปในสวนส้มเก๋ๆอีกด้วย ส่วนใครที่อยากเก็บส้มกลับบ้านเขาก็มีบริการเก็บส้มแล้วก็ซื้อกลับได้เลยนะอยากจะเที่ยวไร่ส้มฟินๆต้องธิดาแอดผาหมีไร่ส้มที่ต้องมาเยือนฟินสดชื่นรื่นรมเหลือเกิน บ้านปางห้าเมื่อ ห้าหก ปีก่อนเคเคยมาที่นี่นะถ้าจำไม่ผิด อีกนิดเดียวเราก็จะถึงพม่าแล้ว แวะหาพี่ลักษ์กันหน่อยละกันค่ะ พี่ลักษ์เป็นเจ้าของแบรนด์ซิลนะคะ เป็นสปาขัดหน้าใยไหมที่เคใช้นะคะ ชุมชนบ้านปางห้านะคะ อยู่ในอำเภอเหนือสุดของสยามประเทศคืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเขาเป็นชุมชนเล็กๆ เรียบชายฝั่งแม่น้ำรวกนะคะ กั้นพรมแดนระหว่างเมียนมาและก็ไทย ซึ่งที่นี่นะคะเขาเป็นชุมชนกิจกรรมที่มากด้วยกิจกรรมให้เราได้เยี่ยมชมกัน ไม่ว่าจะเป็นศิลปะบนแผ่นกระดาษสาและก็สปาใยไหมทองคำคือเยอะมากกันทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเพิ่งเปิดร้านแบรนด์โมเดลรูมค่ะ เป็นผ้าพื้นเมืองผสานแฟชั่นของเชียงราย ซึ่งเขาก็จัดทำบุญไปแล้วช่วงเช้านะคะ เรามาถึงเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้คือเขาเปิดแบรนด์ค่ะไหนๆก็มาแล้วนะคะ ขออนุญาตอุดหนุนสินค้าเลยเราเป็นลูกค้าคนแรกด้วยกันทุกคนค่ะไหนๆก็มาแล้วนะคะ แอบแวะไปทำศิลปะบนแผ่นกระดาษสานิดหน่อยแล้วก็ไปสปาใยไหมทองคำด้วยค่ะโอ้และที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นนะคะเร็วๆนี้เขาจะเปิดห้องสปาใหม่เป็นห้องสปาขัดหน้าใยไหมทองคำอีกหนึ่งกิจกรรมความงามของชุมชนบ้านปางห้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ
นะคะกับแบรนด์ซีลแล้วก็จินนารักษ์นะคะ กับหลังจากที่เราไม่ไม่ได้มานานมากเราก็เจอแบบว่าผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมา อันนี้มีอะไรมีอันนี้เพิ่มขึ้นมา
วันนี้มีเพิ่ม Body Booster เซรั่มผิว
เออ
ค่ะ แล้วก็มีเพิ่มใต้ตาขึ้นมา
อืม
สำหรับคนที่นอนดึกตาคล้ำๆตัวนี้มีอยู่ห้าคู่
อื
นะคะสำหรับใต้ตาใยไหมทองคำ
ม
และนี่คือทริปทั้งหมดของเชียงรายเชียงใจกับ Kethy and George การเที่ยวที่ไม่ได้ plan แล้วเจอกันใหม่ใน vlog หน้า สวัสดีค่ะ
โอ้ยของขวัญ
ใช้ของพี่ใช้ของพี่ก็ดีใจแล้ว
เดี๋ยวเราจะไป unbox กันใน TikTok อีกตอนค่ะ
เอาเอาเสื้อผ้า
อ่ะ